ผมประมาณ1อาทิตย์นะครับ ถ้ารากเดินแล้ว ตาใหม่เขาจะออกมาแบบนี้เลยนะครับผมนี่ดูนะครับ ถ้าออกมาแบบนี้สบายใจได้เลยนะครับว่าดีใจนะครับ ดีใจมากๆนะครับ ที่ สิ่งที่เราปลูกด้วยมือของตัวครับไม่เกิน3วันเขาจะพุ่งออกมาให้เราเห็นชัดเจนเลยนะครับผมส่วนตัวไหนที่เขายังไม่สละใบนะครับเขาก็ยังจะไม่ออกนะครับผมนี่นะครับ ต้นนี้กิ่งนี้ใบเหลือแค่ใบเดียวนะครับ นี่เขาผลิใบใหม่ออกมาแล้วนะครับรากเดินแล้วนะครับผมอันนี้เป็น สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูต้นฝรั่งที่เราปลูกลงไปแล้ว1อาทิตย์นะครับผมต้นนี้นะครับเหมือนจะเขาจะไม่รอดนะครับเขาจะตายครับร่วงนะครับผมเขาก็ นี่ครับ โฟกัสไม่เห็นเลยนะครับผม อันนี้ก็มีรอด 100% นะครับผมถ้าเราไม่ทำให้น้ำเยอะเกินไปจนเขารากเน่านะครับผม นี่ครับอันนี้ก็ นี่นะครับที่บอกว่าใบมันหล่นแล้วนะครับยิ่งใบหล่นนะครับนี่นะครับนี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมขาวๆเล็กๆนี่นะครับผม นี่นะครับผมอันนี้คือตาใหม่ของเขานะครับอีกไม่เกิน3วันแต่สุดท้ายนะครับผมเขามียอดอ่อน พุ่งออกแตกออกมาแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมครับ นี่ครับคือยอดอ่อนของเขา สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็จะพามาดูต้นฝรั่งที่เราปลูกลงไปแล้ว1อาทิตย์นะครับผมต้นนี้นะครับเหมือนจะเขาจะไม่รอดนะครับเขาจะตายครับกิ่ง ที่ผมตอนนะครับเป็นกิ่งตอนที่ผมตอนมาจากต้นแล้วตัดแล้วมาลงหลุมเลยนะครับประมาณ1อาทิตย์นะครับจะแตกตาใหม่ออกมานะครับกิ่ง ที่ผมตอนนะครับเป็นกิ่งตอนที่ผมตอนมาจากต้นแล้วตัดแล้วมาลงหลุมเลยนะครับประมาณ1อาทิตย์นะครับจะแตกตาใหม่ออกมานะครับนี่นะครับนี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมขาวๆเล็กๆนี่นะครับผม นี่นะครับผมอันนี้คือตาใหม่ของเขานะครับอีกไม่เกิน3วันแต่สุดท้ายนะครับผมเขามียอดอ่อน พุ่งออกแตกออกมาแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมครับ นี่ครับคือยอดอ่อนของเขาเองนะครับมันเจริญเติบโตนะครับผมก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับกิ่ง ที่ผมตอนนะครับเป็นกิ่งตอนที่ผมตอนมาจากต้นแล้วตัดแล้วมาลงหลุมเลยนะครับประมาณ1อาทิตย์นะครับจะแตกตาใหม่ออกมานะครับออกมาตามตาใบเนี่ยนะครับผมนี่นะครับถือว่า เขาจะรอดแล้วนะครับผมเขารอดแน่นอนนะครับผมออกมา2ฝั่งเลยนะครับฝั่งนู้นก็กิ่ง ที่ผมตอนนะครับเป็นกิ่งตอนที่ผมตอนมาจากต้นแล้วตัดแล้วมาลงหลุมเลยนะครับประมาณ1อาทิตย์นะครับจะแตกตาใหม่ออกมานะครับเองนะครับมันเจริญเติบโตนะครับผมก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับดีใจนะครับดีใจมากๆนะครับที่ สิ่งที่เราปลูกด้วยมือของตัวรอด 100% นะครับผมถ้าเราไม่ทำให้น้ำเยอะเกินไปจนเขารากเน่านะครับผม นี่ครับอันนี้ก็ ดีใจนะครับดีใจมากๆนะครับที่ สิ่งที่เราปลูกด้วยมือของตัวดีใจนะครับดีใจมากๆนะครับที่ สิ่งที่เราปลูกด้วยมือของตัวนี้นะครับ ต้นนี้กิ่งนี้ใบเหลือแค่ใบเดียวนะครับนี่เขาผลิใบใหม่ออกมาแล้วนะครับรากเดินแล้วนะครับผมอันนี้เป็นร่วงนะครับผมเขาก็ นี่ครับ โฟกัสไม่เห็นเลยนะครับผม อันนี้ก็มี เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ ต้นร่วงนะครับผมเขาก็ นี่ครับ โฟกัสไม่เห็นเลยนะครับผม อันนี้ก็มีผมประมาณ1อาทิตย์นะครับถ้ารากเดินแล้ว ตาใหม่เขาจะออกมาแบบนี้เลยนะครับผมนี่ดูนะครับ ถ้าออกมาแบบนี้สบายใจได้เลยนะครับว่า เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ ต้นกิ่ง ที่ผมตอนนะครับเป็นกิ่งตอนที่ผมตอนมาจากต้นแล้วตัดแล้วมาลงหลุมเลยนะครับประมาณ1อาทิตย์นะครับจะแตกตาใหม่ออกมานะครับร่วงนะครับผมเขาก็ นี่ครับ โฟกัสไม่เห็นเลยนะครับผม อันนี้ก็มีนะครับนี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมขาวๆเล็กๆนี่นะครับผม นี่นะครับผมอันนี้คือตาใหม่ของเขานะครับอีกไม่เกิน3วันร่วงนะครับผมเขาก็ นี่ครับ โฟกัสไม่เห็นเลยนะครับผม อันนี้ก็มีนะครับนี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมขาวๆเล็กๆนี่นะครับผม นี่นะครับผมอันนี้คือตาใหม่ของเขานะครับอีกไม่เกิน3วันแต่สุดท้ายนะครับผมเขามียอดอ่อน พุ่งออกแตกออกมาแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมครับ นี่ครับคือยอดอ่อนของเขานี่นะครับที่บอกว่าใบมันหล่นแล้วนะครับยิ่งใบหล่นนะครับดีใจนะครับดีใจมากๆนะครับที่ สิ่งที่เราปลูกด้วยมือของตัวนี่นะครับนี่ก็ใช่นะครับผม ข้างล่างด้วยนะครับนี่นะครับนี่ขาวๆเห็นไหมครับนี่ครับ คือเขาออกมาทุกคู่ใบเลยนะครับผมกิ่ง ที่ผมตอนนะครับ เป็นกิ่งตอนที่ผมตอนมาจากต้นแล้วตัดแล้วมาลงหลุมเลยนะครับ ประมาณ1อาทิตย์นะครับ จะแตกตาใหม่ออกมานะครับ นี่นะครับ ต้นนี้กิ่งนี้ใบเหลือแค่ใบเดียวนะครับ นี่เขาผลิใบใหม่ออกมาแล้วนะครับ รากเดินแล้วนะครับ ผมอันนี้เป็นเองนะครับ มันเจริญเติบโตนะครับ ผมก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมนะครับ สวัสดีครับนะครับไม่เกิน3วันเขาจะพุ่งออกมาให้เราเห็นชัดเจนเลยนะครับ ผมส่วนตัวไหนที่เขายังไม่สละใบนะครับเขาก็ยังจะไม่ออกนะครับ ผม เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ ต้นดีใจนะครับ ดีใจมากๆนะครับ ที่ สิ่งที่เราปลูกด้วยมือของตัวร่วงนะครับ ผมเขาก็ นี่ครับ โฟกัสไม่เห็นเลยนะครับ ผม อันนี้ก็มีแต่สุดท้ายนะครับ ผมเขามียอดอ่อน พุ่งออกแตกออกมาแล้วนะครับ ผมนี่เห็นไหมครับ นี่ครับคือยอดอ่อนของเขาผมประมาณ1อาทิตย์นะครับ ถ้ารากเดินแล้ว ตาใหม่เขาจะออกมาแบบนี้เลยนะครับ ผมนี่ดูนะครับ ถ้าออกมาแบบนี้สบายใจได้เลยนะครับว่านี่นะครับ ต้นนี้กิ่งนี้ใบเหลือแค่ใบเดียวนะครับ นี่เขาผลิใบใหม่ออกมาแล้วนะครับ รากเดินแล้วนะครับ ผมอันนี้เป็นร่วงนะครับ ผมเขาก็ นี่ครับ โฟกัสไม่เห็นเลยนะครับ ผม อันนี้ก็มีกิ่ง ที่ผมตอนนะครับ เป็นกิ่งตอนที่ผมตอนมาจากต้นแล้วตัดแล้วมาลงหลุมเลยนะครับ ประมาณ1อาทิตย์นะครับ จะแตกตาใหม่ออกมานะครับเองนะครับ มันเจริญเติบโตนะครับ ผมก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ แต่สุดท้ายนะครับ ผมเขามียอดอ่อน พุ่งออกแตกออกมาแล้วนะครับ ผมนี่เห็นไหมครับ นี่ครับคือยอดอ่อนของเขารอด 100% นะครับ ผมถ้าเราไม่ทำให้น้ำเยอะเกินไปจนเขารากเน่านะครับ ผม นี่ครับ อันนี้ก็แต่สุดท้ายนะครับ ผมเขามียอดอ่อน พุ่งออกแตกออกมาแล้วนะครับ ผมนี่เห็นไหมครับ นี่ครับคือยอดอ่อนของเขานี่นะครับ นี่ก็ใช่นะครับ ผม ข้างล่างด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่ขาวๆเห็นไหมครับ นี่ครับ คือเขาออกมาทุกคู่ใบเลยนะครับ ผม ดีใจนะครับ ดีใจมากๆนะครับ ที่ สิ่งที่เราปลูกด้วยมือของตัว สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูต้นฝรั่งที่เราปลูกลงไปแล้ว1อาทิตย์นะครับ ผมต้นนี้นะครับ เหมือนจะเขาจะไม่รอดนะครับเขาจะตายครับ รอด 100% นะครับ ผมถ้าเราไม่ทำให้น้ำเยอะเกินไปจนเขารากเน่านะครับ ผม นี่ครับ อันนี้ก็นะครับไม่เกิน3วันเขาจะพุ่งออกมาให้เราเห็นชัดเจนเลยนะครับ ผมส่วนตัวไหนที่เขายังไม่สละใบนะครับเขาก็ยังจะไม่ออกนะครับ ผม เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ ต้นนะครับออกมาตามตาใบเนี่ยนะครับผมนี่นะครับถือว่า เขาจะรอดแล้วนะครับผมเขารอดแน่นอนนะครับผมออกมาสองฝั่งเลยนะครับฝั่งนู้นก็รอด 100% นะครับผมถ้าเราไม่ทำให้น้ำเยอะเกินไปจนเขารากเน่านะครับผม นี่ครับอันนี้ก็ นี่นะครับนี่ก็ใช่นะครับผม ข้างล่างด้วยนะครับนี่นะครับนี่ขาวๆเห็นไหมครับนี่ครับ คือเขาออกมาทุกคู่ใบเลยนะครับผมยิ่งดีนะครับเพราะว่าเขาจะไม่เอาไปเลี้ยงใบนะครับเขาจะสร้างใบใหม่แล้วก็กิ่งใหม่ออกมานะครับผม นี่ครับมีสองต้นนะครับที่ไปนะครับออกมาตามตาใบเนี่ยนะครับผมนี่นะครับถือว่า เขาจะรอดแล้วนะครับผมเขารอดแน่นอนนะครับผมออกมาสองฝั่งเลยนะครับฝั่งนู้นก็ร่วงนะครับผมเขาก็ นี่ครับ โฟกัสไม่เห็นเลยนะครับผม อันนี้ก็มีนะครับ ต้นนี้กิ่งนี้ใบเหลือแค่ใบเดียวนะครับนี่เขาผลิใบใหม่ออกมาแล้วนะครับรากเดินแล้วนะครับผมอันนี้เป็นดีใจนะครับดีใจมากๆนะครับที่ สิ่งที่เราปลูกด้วยมือของตัวนะครับออกมาตามตาใบเนี่ย